สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้านะ หุ้นไทยเช้าของวันที่ 28 ตุลาคม 2565 นะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้านี้ก็จะมีทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ สีฟ้าสดใสสดใสนะครับ วันศุกร์แล้วนะครับ วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ได้พักกันนะครับ เสาร์อาทิตย์นะ หยุดกันนะครับ ไปพบกันใหม่ก็วันจันทร์นะครับสำหรับรอบเช้านี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะ เฮงๆเข้าไว้นะครับ เฮงๆเข้าไว้นะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ต้องได้ใช้ปัจจัยเยอะเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ส่วนใครจะเอาไปลงทุนหรือชอบชนยังไงก็ขอให้พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆนะ แนวทางก็จะมาวางเลขอย่างว่านะครับประมาณนี้สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ให้ศึกษาดูก่อนนะครับ ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งอะไรลงทุนนะครับ ให้ดูให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดอะไรก็กดไปนะครับ ประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ มาชมกันเลยนะครับคราวนี้มีเลขอะไรบ้างรอบเช้านะครับประมาณนี้ ครับ รอบเช้าเอาจดไปเลยครับจดไปเลยหุ้นไทยเช้านะครับ3 4 5นะครับ เน้นที่3กับ4ตัวรองคือ5นะครับ ส่วนเด่นบนนะ90123นะครับ ขอเลือกที่0123นะครับ ใจก็ชอบ123นะ ใครชนใครชอบก็เลยก็จัดไปนะครับ คราวนี้3กับ4เป็นชุดนั้นนะครับ8 3 3 8 9 3 3 9 0 3 3 0 1 3 3 1นะครับ ส่วนแถวที่2ก็8 4 4 8 9 4 4 9 0 4 4 0 1 4 4 1นะครับ ส่วนสายรูดนะครับ สายรูดนะ สายรูดก็รูดบนล่างนะครับ3กับ4นะครับประมาณนี้ส่วน5ใครชอบก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ จัดไปตามนี้เลยนะครับ 3นะครับ3กับ4นะครับรูดนะส่วน5คือตัวรองใครชอบก็จัดไปนะครับอันนี้บนนะอันนี้บน0 1 2 3 4ใครชอบ9ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ8 3 4ใครชอบสาย3ใครชอบสาย3ใครชอบสาย3ก็จัดไปตามนี้จัดไปตามนี้ ครับประมาณนี้นะครับ ก็จัดไป ครับ ส่วนใครชอบสาย4สาย4ก็จัดไปนะครับประมาณนี้ ครับผม รูด3กับ4ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทันเนาะ เดี๋ยวทันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีพบกันใหม่นะครับหุ้นไทย เที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะ หุ้นไทยเที่ยงพบกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับเช้านี้ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะเงินเงินเงินนะครับสวัสดีครับ